ทีนี้เดี๋ยวมาติดตามในเรื่องของการศึกษากันมั่งค่ะ เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาค่ะได้มีการติดตามผลการปฏิบัติงานพร้อมกับมอบนโยบายผู้บริหารสถานศึกษาอาชีวศึกษาพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ที่วิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราชนายยศพลเวนุโกเซตค่ะเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาก็ได้เดินทางมาติดตามผลการปฏิบัติงานและก็เปิดการประชุมผู้บริหารสถานศึกษาอาชีวศึกษาค่ะประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมทางบรรยายพิเศษในการจัดประชุมผู้บริหารสถานศึกษาอาชีวศึกษาประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยมีนายส้มชายลีลาน้อยค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชให้การต้อนรับพร้อมด้วยผู้บริหารจากส่วนกลางผู้อำนวยการสถาบันการอาชีวศึกษาผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการพัฒนาอาชีวศึกษาและการมีผู้บริหารสถานศึกษาทั้งของรัฐเอกชนจากทั่วประเทศเดินทางมาเข้าร่วมค่ะ
ครับสำหรับการประชุมผู้บริหารสถานศึกษาอาชีวศึกษานะครับประจำปีนี้นะครับนะ ก็จัดขึ้นเพื่อให้ผู้บริหารสถานศึกษาอาชีวศึกษาของรัฐและเอกชนสถาบันการอาชีวศึกษานะครับศูนย์ส่งเสริมพัฒนาอาชีวศึกษาเด็กบุคลากรจากส่วนกลางได้รับทราบแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายในการพัฒนาอาชีวศึกษาในปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติรวมทั้งเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้บริหารสถานศึกษาได้เสนอความคิดเห็นนะครับและการแนวทางในการบริหารสถานศึกษาครับสอดคล้องตามนโยบายของรัฐบาลกระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานั่นเองครับ
ค่ะ